โอเคครับคนดูเราอยู่กับช่อง ดี บี ดี นะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Tom and Jerry นะครับผมเคยเล่นเหมือนกันนะเพิ่งไม่เคยเพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะไม่เคยเล่นน่ะ Tom and Jerry เนี่ยเราผูกกับเฟซเลยแล้วกันโอเคทุกคนเราผูกกับเฟซเสร็จแล้วเราเข้าสู่สู่เกมกันเลยดีกว่าแล้วเล่นยังไงเหมือนกันไม่รู้ไม่รู้จะเล่นยังไงเอาโอเคเราใส่ชื่อไปเลยแล้วกันเอาเป็นชื่อ P H E T แล้วก็ D P P D ดีกว่า P D ไม่ไม่ไม่เอาเป็น D เฉยๆเออเอาไอ้นกนี่ดีกว่ามันฉลาดสุด มีชื่อนี้แล้วเอ้าทำไมมีชื่อนี้แล้วโอเคได้แล้วอะไรกันครับเนี่ยเอามาถึงแมงกะไรตบกันเลยโอ้เริ่มวิ่งหนีเริ่มวิ่งหนีคืออะไรวะ Tom and Jerry อันนี้คืออะไรโหลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อมาได้เราวิ่งหนีทอมเออกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูเล่นเป็นโอเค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 
อาเดรสเมื่อกี้ข้าวเช้าหรือยัง
ยังยัง
ยัง
หนีทอมหนีทอม
ฮะ
นี่แดกชีสขโมยชีสโดดลงฟูฮูเอ้ยไปนี่มานี่มานี่มานี่เข้ารูเข้ารูชีสมีขนาดใหญ่ ดันเข้าไปดันเข้าไปแล้วไงต่อนี่คืออะไรค้อนนะไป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 ว้าวโอ้โดดลงแบบ professional เปิดประตูประตูมือโคตรเท่เลยเวนเอ้ยขึ้นไม่ได้โอเคขึ้นได้ละชวบขโมยชีสแวบโดดลงครับมับเอาเข้ารูมึงเอาชีสเข้ารูเงี้ยเฮ้ยทอมมาไอ้เหี้ยทอมมามึงเอานี่ไปกินนี่ไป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 เพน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 เสียโอกาสตอนนี้เย่ชนะเฮ้ยไม่เล่นง่ายเหมือนกันนะเนี่ยมันเล่นกับเพื่อนยังไงวะอยากรู้มันมีให้เล่นกับเพื่อนด้วยเห็นอะ Tom and Jerry เนี่ยไอตัวน้อยเนี่ยมาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทอมซุ่มโจมตีอะไรของมันก็ไม่รู้เราไม่อ่านเราไม่อ่านฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เอออันนี้คืออะไร อ๋อไอหุ่นยนต์หนู โคตรเฟี้ยว ไอหุ่นยนต์หนู นี่คืออะไร ชวบ แล้วขึ้นไปไงแฟบไม่เห็นขึ้นได้เลยวะ ไอชวบอืมได้แล้ว ดวงดีจัง ไม่เราไปไหนเปิดประตู โอเคโอเคมันให้ไปเอาชีส เฮ้ยติดปินโน โอเคขึ้นได้ละ เอาชีสอึบ โดดลง โดดลงทางนี้ดีกว่า ชวบ แวบดันชีสเข้าไป เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวทอนมาเดี๋ยวไอ้ทอมมา โอเคจ่วยจ่วยจ่วย สวยเจอรี่สวยไปเลย ไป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 ยองยองยองเอ้ยจุ๊บจุ๊บเจอแล้ว เอ้ยมันดักกระทืบแล้วอยู่วะ ไม่น่าทำไงดี ไม่ต้องตื่นเต้น นี่ไงปาลูกเทนนิสไปหนึ่งลูก ไปช่วยไปช่วยไปช่วยช่วย ช่วยเร็วช่วยเร็วช่วยเร็ว โอเคช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว ขอบคุณเจอรี่ เออเบลชิบเตอร์อันนี้ไอฮานี่คือใครเปิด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 กำแพงไม่เราทำอะไรวะ โอเคโอเค เปิดเปิดรูกำแพงได้แล้ว ให้มันให้เราเข้าไปใช่ไหมโอ้นี่ไงกองชีสทำไมหนูมันชอบกินชีสวะ งง เข้าร่วมเข้าสู่เกม ว้า โคตรที่ ดูดีทุกคนเริ่มเกมมันให้เรากดเริ่มเกม โหมด อืม ถ้าเราเล่นทอมคือเราต้องจับเจอรี่ใช่ไหม โอเค เริ่มเกม โอเคยืนยัน แล้วไงต่อ ชัวโนชัวโน เลือกตัวละคร เฮ้ยมีตัวละครให้เลือกด้วยว่ะ นี่แหละ กด ยึดเค เจอรี่พระราชา แล้วไงต่อ มันให้เราทำอะไร อ๋อเหมือนห้องเหมือนห้องรอเลย ยังไงยังไงต่อ โหโหลดโหลดมีหน้าโหลดด้วย แปดสิบหก แปดสิบหกเก้าสิบหกหนึ่งร้อยแล้ว จ้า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  อืมได้เวลาขโมยชีส ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นรถยังไงอะ มันให้เราทำไงวะ อ๋อนี่ได้แล้ว โอเค ไปขโมยชีส เราต้องไปส่องก่อนว่าชีสอยู่ตรงไหน แล้วชีสมันอยู่ไหนวะเนี่ย ชีสอยู่ไหน ช่วยด้วยไอชีสนี่มาไล่ข่วนกูโอ้ มุดเข้าใต้โต๊ะ กระโดดขึ้นโซฟาฟับเปิดประตู อ่ะพี่มันหล่อที่น้องชายโอ้ยช่วยจุกปิดประตู อะนะ ไม่ได้กินง่ายๆหรอก ช่วยโดดขึ้นนะนะ ฟุบจุกหลบ หลบอีกหนึ่งทีช่วยปิดประตู ปิดประตูใส่หน้าแม่งเลย ฮะโถ พี่ pro player อยู่เหลียว อ๋อเราเจอชีสแล้ว เราเจอชีสแล้วทุกคน เราเจอชีสแล้วเราเจอชีสแล้ว ชีสอยู่ เราต้องขึ้นบันไดไป เราเจอไอ้แมวโง่หนึ่งตัว ขึ้นบันไดไป วัดจ้าตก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  ขึ้นบันไดไป ขึ้นบันไดไป ขึ้นบันไดเอ้ยตกอีกแล้วโอ้ กูเป็นอะไรกับไอ้บันไดอันนี้วะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดประตู ชวบจุกจุก ชีสอยู่ไหนวะ เฮ้ยเพื่อนกูเอาชีสไปแล้วชีสอยู่ห้องบนชีสอยู่ห้องบน ต้องขึ้นบันไดนี่อ่ะ ไปละจ้าไปละจ้าไปละจ้า ไปละจ้า สเต็ปการหลอกล่อยิ่งกว่า pro player วับชวบชวบปุ๊บปั๊บรับโชค มานะ ไปแล้วเพน จวบจุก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  แวบจุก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 หลบจุกหลบลงมาแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยว ไปห้องหน้าก็มีนี่หว่ารู รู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  รูตูอยู่ไหน ยัดเข้าประตูเร็ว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  เร็ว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 เลยเร็วเลยเดี๋ยวโดน ไอ้นี่ เราต้องไปขโมยชีสให้เร็วที่สุดเร็วเร็วช่วยกันดันช่วยกันดัน เออเข้าไปแล้วไปเอาไปเอาชีสห้องนู้นก่อน ชวบชวบ ห้องนี้น่าจะเอาง่ายอยู่ ชวบชวบชวบ ชีสอยู่ไหนอะ โอ้อยู่ข้างบน มึงมาทำอะไรอยู่นี่วะชีส ชีสเดย์ ฮู้ไปละจ้าไปละจ้า เราจะต้องไปห้องบนว่ะ เราจะขึ้นห้องบนไงวะเนี่ย เอ่อผ่านห้องนี้ ประตูอยู่นั่น กระโดดจุกจุก โอ้ รูนี้เต็มว่ะ โอ้ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้โอ้ต้องขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ยโอ้เกิน ต้องขึ้นบันไดใช่ไหมเนี่ยกูเป็นหนูด้วยขึ้นบันไดอย่างนี้ไม่ได้ กูเป็นหนูนะมึงจะมาให้กูขึ้นบันไดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย แวบโดดลงแบบด้วยความรวดเร็ว เฮ้ยมาไล่กูมาแล้วอ้าววะโถวะโถไอ้แมวโง่มาไล่กูมาแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้ายเอ้ยเอ้ยปิดประตูปิดประตูโยนชีสทิ้งเก็บชีส ประตูอยู่ไหนวะ เชียร์ประตู ว่าประตูไม่เจอ เชียร์ประตูอยู่ไหน โอ้ กูโยนชีสทิ้งแม่งเลยสัตว์ ไม่ เชียร์มาเล่นไงวะ แวบโดดจุกไปหนึ่งที ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ my fuck ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโจวะเจวะโต what the fucking shit มันมาแล้ว ไอแมวโง่มาแล้ว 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 แล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ แล้วเลือดกูไปไหนหมดเนี่ย เฮ้ยบันไดข้างบน บันไดข้างบนบันไดข้างบน ไอ้เชี่ยมาเล่นไงวะทุกคน ชวบชวบชวบจุกจุกจุกหลบจุกหลบ บันไดเชี่ยนี่ก็ขึ้นยากลำบากซะเหลือเกิน ปิดประตู ปิดประตูมันเหมือนเกม Among Us ไงไม่รู้อ่ะเอาจริงนะ คล้ายๆกันเลย ไม่ต่างกันเท่าไหร่วะ อีกสองนาทีใกล้จบแล้ว ชวบ ไม่เห็นทำอะไรได้เลยเนี่ย นี่คืออะไรวะ ไม่ได้เราทำอะไรวะ เปิดรอยร้าว อ๋อไม่ได้เปิดรอยร้าว แม่ระเบิดลอยล้าวมาวะ อืมฮึ กำลัง กินอาหาร แดกแดกเข้าไป อ๋อพอกินอาหารแล้วเลือดมันจะเพิ่มเหรอ อืม แล้วเล่นไงวะ กูงงว่ะ เดี๋ยวกูจะฆ่าแมวทิ้ง ใจเย็นครับลูกพี่ ใจเย็นครับลูกพี่ เชื่อมาเล่นไงวะ จนปัญญาเล่นได้แค่นี้แหละทุกคน อีกสามสิบหกวิ สามสิบหกวิทำอะไรได้ อีกสามสิบวิ อีกสามสิบวิมันจะทำอะไรได้ทุกคน ผมไม่รู้ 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 ชูลานู ชูลานู เบเบ้ เฮ้ยไม่มีไมค์ให้เปิดด้วยนี่หว่า หนูชนะ เรียบร้อย ปรบมือ ไม่รู้เล่นยังไงไม่รู้แต่หนูชนะตอนเนี้ย หนูชนะ ที่รู้หนูชนะครับ ยังไงไม่รู้แต่ที่รู้หนูชนะ โอเคครับเกมนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะมันเป็นเกมแนวค้ามองอัดเลยนะทุกคนแต่มันมีอะไรให้เก็บให้โน่นให้นี่มีภารกิจอะไรให้ทำเหมือนกู้ระเบิดอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็คล้ายๆเกม Among Us นั่นแหละครับผมประมาณคล้ายๆกันนะแต่ว่ามันเป็นเกมแนวแบบ มันเรียกว่าแนวอะไรเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันแล้วอย่าลืมคอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างครับผมไปแล้ว